จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนทุกคน พี่น้องคะอาจารย์เปาโลได้สอนเรานะว่าเราต้องต่อสู้อยู่เสมอนะคะ เราไม่ได้ต่อสู้กับผู้คนนะเราไม่ได้ต่อสู้กับพี่น้องกันเอง เราไม่ได้ต่อสู้กับเพื่อนบ้านนะหรือมนุษย์ที่สามารถจับต้องได้ แต่ศัตรูตัวจริงของเรานั้นก็คือวิญญาณที่เรามองไม่เห็น วิญญาณเหล่านี้ครอบครองนะคะเป็นวิญญาณที่มีฤทธิเดชวิญญาณที่ครอบครองนะคะอย่างเช่น เมื่อคนบางคนอาจจะไปฉี่รดจอมปลวก แล้วพอกลับมาบ้านก็เจอปัญหาเลยนะคะหรือบางคนอาจจะไปลบหลู่วิญญาณอะไร กลับมาบ้านก็ไม่สบายเจ็บป่วยนะคะ ทำให้เราเห็นว่านี่คือการงานของวิญญาณที่เรามองไม่เห็นนะคะซึ่งมันเป็นความจริงนะคะข้าพเจ้ารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อในเรื่องของมิติฝ่ายวิญญาณ แต่พระเจ้าได้พูดถึงหลายครั้งนะคะเป็นการยืนยัน แม้กระทั่งอาจารย์เปาโลก็บอกว่าเราต่อสู้กับวิญญาณในสถานย่านฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นวิญญาณที่มีหลายระดับนะมีเป็นระดับที่เป็นผู้ครองนะเป็นระดับที่มีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิเดช ซึ่งแน่นอนว่าเขามีฤทธิเดชมากกว่ามนุษย์ธรรมดานะแต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ พระเยซูได้มีชัยชนะอยู่เหนือวิญญาณทุกอย่างเหล่านี้นะคะ ในพระคัมภีร์บอกว่าพระพระเยซูมีชัยชนะอยู่เหนือทุกภูตผี ไม่ว่าจะเป็นภูตผีที่มีอำนาจ ภูตผีที่ครอบครองนะคะทุกสิ่งพระเยซูได้ปราบไว้ใต้พระบาทของพระองค์แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้พระนามของพระเยซู เราก็มีชัยชนะอยู่เหนือวิญญาณเหล่านี้ด้วยนะแต่บางคนทำไมพ่ายแพ้นะเพราะว่าบางคนพ่ายแพ้เพราะไม่รู้ว่ากำลังถูกโจมตีด้วยวิญญาณเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีความไวในการสังเกตวิญญาณ สิ่งหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังกันเองนะเราอาจจะทะเลาะกันในคริสตจักรนะคะ แต่เราไม่ได้ทะเลาะกับคนคนนั้นนะแต่เรากำลังมีปัญหากับวิญญาณที่ควบคุมเขา เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการให้ถูกเป้าหมายนะคะอย่ามาทะเลาะกันเอง อย่ามาโกรธกันเอง แต่เราต้องกำจัดวิญญาณที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังนะด้วยการอธิษฐาน สิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกคือ เราต้องอธิษฐานวิงวอนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถูกโจมตีอะไร เพราะว่าวิญญาณไม่ได้สำแดงให้เราเห็นว่า เดี๋ยวฉันจะเข้ามาบ้านของเธอแล้วขโมยของเธอนะคะเหมือนกับโจรขโมยนะคะเวลาที่มันจะปล้นบ้านใคร มันไม่ได้บอกล่วงหน้าว่ามันจะทำอะไรนะคะเรา ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมาเมื่อไหร่ แต่เราต้องป้องกันเสมอ เพราะฉะนั้นเราติดกล้องวงจรในบ้านนะคะเพื่อคอยสำรวจว่ามีอะไรที่มันผิดปกติไหมนะคะเราเก็บของที่มีค่าของเรานะคะมันต้องมีการปกป้องอยู่เสมอ เพื่อเมื่อถึงเวลานะคะเราจะไม่ไม่สูญเสียมากเกินไปนะคะถ้าคนบางคนรู้นะคะเตรียมตัวอยู่เสมอว่า ถ้าเกิดว่ามีขโมยเข้าบ้านนะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาเตรียมพร้อมซ่อนทุกสิ่ง มีเตรียมอาวุธไว้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆ เขาก็จะสูญเสียน้อยที่สุดนะคะ เช่นเดียวกันในฝ่ายวิญญาณของเรา เราต้องอธิษฐานอยู่เสมอ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะถูกโจมตีเมื่อไหร่ เราสามารถถูกโจมตีได้ตลอดเวลา และในพระคัมภีร์บอกว่ามารคอยเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้นะคะแล้วหนึ่งในคนที่มันจะกัดกินได้ก็คือคนที่ขาดการอธิษฐาน พี่น้องเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าพเจ้าขาดการอธิษฐานปัญหาเกิดทันทีนะคะมันทำให้รู้ว่ามารซาตานจ้องที่จะ ทำลายเราอยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นคือหน้าที่ของมันนะคะแล้วมันก็ทำงานหนักมากนะคะเพื่อมันจะทำลายผู้เชื่อของพระเจ้า มันจะทำลายความเชื่อของเขา มันจะเข้ามาก่อกวนให้เกิดปัญหาความแตกแยกกันในครอบครัวหรือในคริสตจักรนะคะมารซาตานพวกนี้จ้องทำงานของมัน เพราะมันรู้ว่าเวลาของมันเหลือน้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำงานหนักด้วยเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่าชีวิตของเราสบายๆชิลๆแล้วไม่ทำอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบว่าประมาทนะคะแต่เราต้องอธิษฐานอยู่ตลอดเวลานะเมื่อเราอธิษฐานนั้นเป็นการเตรียมพร้อมนะพระเยซูก็บอกสาวกของพระองค์ว่าทำไมพวกเจ้าไม่เตรียมพร้อมเลยนะชีวิตของเรายังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นต้องอธิษฐานต้องอธิษฐานต้องอธิษฐาน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรข้างหน้า แต่การอธิษฐานทำให้เรานั้นมีความพร้อมนะคะการอธิษฐานของเราทำให้พระเจ้าสั่งบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ไปข้างหน้าเรา แล้วไปเคลียร์จัดการนะคะแทนเรานะคะเพราะฉะนั้นการต่อสู้ในมิติฝ่ายวิญญาณของเรา พระเจ้าก็ใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์ไปทำการสู้รบแทนเรานะคะเราไม่สามารถสู้รบในมิติฝ่ายวิญญาณได้ เพราะเรามองไม่เห็นแต่เราสามารถสู้ได้ด้วยคำอธิษฐานของเรา และด้วยการยึดพระวจนะของพระเจ้านะคะ แต่หลายครั้งเราก็ทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้ว เราก็ยังถูกโจมตี โดยที่เรานึกไม่ออกเลยว่า เอ้ย เรายังมีช่องว่าง เรายังเปิดด้านไหน บางครั้งพี่น้องเราก็อาจจะมาถึงจุดนี้นะคะ โดยที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเราถูกโจมตีได้ยังไง ทั้งที่เราทำทุกสิ่งแล้วนะคะ เราใช้พระวจนะของพระเจ้าต่อสู้เคลียร์ทุกอย่างแล้ว เราอธิษฐานผูกมัดในฝ่ายวิญญาณทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะยังยังอยู่ในการทดลองยังอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่โอเคอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลบอกเราก็คือว่า เพราะฉะนั้นเราจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลานะคะ อธิษฐาน ด้วยปากแล้วด้วยความเข้าใจแล้ว วิงวอนทุกอย่างที่เราเข้าใจแล้ว โอ้แต่มันอาจจะมีบางสิ่งที่เราก็ยังไม่รู้นะคะอย่างที่บอกว่า มารซาตานมันไม่ได้บอกเรานะคะว่ามันกำลังจะทำอะไรนะคะหรือเราเปิดช่องอะไรเราก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายคือเราต้องอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา หมายความว่าเราอธิษฐานด้วยภาษาของพระวิญญาณหรือภาษาแปลกนะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อธิษฐานได้ แต่ข้าพเจ้าหนุนใจว่าเราทุกคนควรอธิษฐานได้ เพราะว่า เราต่อสู้ในโลกนี้ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเองแต่ด้วยฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้าโดยกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะเชื่อมต่อกับฤทธิเดชของพระวิญญาณคือการที่เราอธิษฐานด้วยภาษาของพระวิญญาณนะคะแล้วข้อดีของการอธิษฐานด้วยภาษาพระวิญญาณก็คือว่า เรารู้นะว่าเราพูดอะไรเราอาจจะคิดในใจนะว่าเรากำลังอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้นะคะด้วยจิตวิญญาณของเราด้วยจิตของเรานะคะเราอธิษฐานต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ปากของเราพูดเป็นภาษาแปลกแต่ใจของเรารู้ว่าเราอธิษฐานเรื่องอะไรนะคะแล้วพระวิญญาณจะทำงานแทนเราเพราะว่าพระวิญญาณเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์มองเห็นทุกสิ่งในมิติของฝ่ายวิญญาณพระองค์รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานด้วยภาษาของพระวิญญาณนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะทำงานแทนเรานะคะพระองค์จะส่งฤทธานุภาพของพระองค์พระองค์จะส่งกองทัพของพระองค์ไปเคลียร์ในสถานย่านฟ้าอากาศนะคะสิ่งที่ทำให้เราถูกรบกวนเหมือนเมื่อที่ดาเนียลอธิษฐานนะคะแล้วคำอธิษฐานก็ไม่มาถึงดาเนียลสักทีหนึ่งนะคะดาเนียลก็อธิษฐานแล้วพระเจ้าก็ส่งมิคาเอลนะคะทูตสวรรค์แล้วเข้ามานะคะรบกับ เทพผู้ครองแห่งเปอร์เซียซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้คำอธิษฐานนั้นมาไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นหลายครั้งพี่น้องคำอธิษฐานของเราอาจจะติดอยู่ด้วยบางแห่งเมื่อเราอธิษฐานด้วยภาษาแปลกนะคะพระเจ้าจะ ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ไปเคลียร์หนทางแล้วนำคำอธิษฐานและคำตอบมาให้กับเรานะคะช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ใช้วิธีนี้นะคะคือพระเจ้าก็สอนเราเรื่อยๆว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานด้วยภาษาพระวิญญาณนะคะหนึ่งอาทิตย์คำตอบก็มาสถานการณ์ก็เปลี่ยนนะบรรยากาศของที่เราอยู่มันก็เปลี่ยนไปเลยนะจากความนิ่งๆความมืดมัวความเหนื่อยความเขาเรียกว่าความเหนื่อยในฝ่ายวิญญาณอ่ะมันก็หายไปนะคะเราก็ได้กลับเข้ามาแล้วก็อยู่ในการชื่นชมยินดีนะคะกลับมาอยู่ในกำลังของพระเจ้าเหมือนเดิมนะคะนี่คือวิธีการที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยภาษาแปลกนะในสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจโดยที่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อย่าลืมว่าเราทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยของเรานะแล้วพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์ต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเราพูดกับพระองค์ด้วยภาษาแปลกนะคะภาษา ของพระวิญญาณเนี่ย มีแต่พระวิญญาณที่เข้าใจแต่มารซาตานไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นมันไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาของเราด้วยวิธีไหนนะคะแต่พระวิญญาณจะทรงแก้สิ่งเหล่านั้นเพื่อเรานะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าหนุนใจให้เราทุกคนนะคะเริ่มอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณมากขึ้นนะคะแล้วเราจะเข้าไปในลึกขึ้นในมิติของฝ่ายวิญญาณแล้วในการเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจะเห็นสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ